พูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยครับ ที่เขามีโปรแกรมว่าจะต้องอุ่นเครื่องในช่วงสักปลายพฤษภาคม
ครับ ครับผม
ถึงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เป็นช่วงของการพักเบรกของไทยลีก
ใช่ครับ
นะครับ ก็จะต้องอุ่นเครื่องสักหนึ่งแมตช์ตามโปรแกรมรายวัชที่เหมือนจะมีการประชุมแล้วก็วางเอาไว้แต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่ช่วง
ครับ ครับผม
FIFA Day นะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ประกอบกับ เจลีก พักเลกแรกเหมือนกันนะฮะวันที่
ครับ
ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ สาม แข้งที่อยู่ในเจลีก
ครับ
เจชนาธิป อุ้มธีราทรบุญมาทัน แล้วก็มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับจะกลับคืนสู่ทีมชาติไทย
ครับ
รายวัชก็อยากได้เขาด้วยนะฮะ
ก็เหมือนประมาณว่า เอ่อ เจลีกเนี่ยหยุดพักชั่วคราวนะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับทีมชาติญี่ปุ่น
ครับ ครับ
เตรียมตัวไปแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ
ครับ
ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยทำให้รายวัชก็เล็งเห็นว่าจะต้องดึงนักเตะที่อยู่ต่างประเทศมารวมตัวกันก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะต้องทำการอุ่นเครื่อง หนึ่ง แมตช์
อืม
แต่ว่าการอุ่นเครื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าจะจะเป็นการอุ่นเครื่องกับทีมชาติใด
ครับ ครับ
แต่แนวโน้มนะครับน่าจะเป็นการอุ่นเครื่องที่บ้านของเราเองก็คือ
อืม
ราชมังคลากีฬาสถานนะครับว่าจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไหน
ครับผม
แต่เชื่อว่าจะเป็นทีมที่ต้องแรงกิ้งฟีฟ่าดีกว่า แล้วก็จะเป็นการนำนักเตะที่อยู่ต่างแดนเนี่ยมาลองทีมกันด้วยในช่วงกลางปีนี้นะครับ
ครับผม